Bon voyage! ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ Can I give you a hand? ให้ผมช่วยไหมครับ Can I leave a message? ขอฝากข้อความได้ไหม Can I take a message? ให้จดข้อความให้ไหม Can I help you? มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ Can you do me a favor? คุณช่วยเหลือฉันหน่อยได้ไหม Can I give you a hand? อะไรให้ช่วยไหม Congratulations! ยินดีด้วยนะ Could you do me a favor? คุณช่วยเหลือฉันได้ไหม
จะบอกเวลาผมเจอหน้า
Do you fancy going to the movie with us? คุณสนใจไปดูหนังกับพวกเราไหม
ของคุณก็หวานเหมือนกับลูกกวาดอยากจะเข้าไปทักตั้งแต่วันแรกที่เจอ มันคงไม่ผิดใช่ไหมที่ผมได้รู้จักกับเธอ เอาง่ายๆแล้วกันสำหรับหัวใจดวงนี้ที่มันไม่เต้นอยู่กับที่เพราะอยากให้มีคุณอยู่ตรงนี้
ฉันยังไม่พร้อมมีความรัก รักใครกี่คนก็อกหัก